สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โยคะบำบัดเปิดสะโพกกันนะคะท่าชายโพสค่ะนั่งทับส้นเท้าส่งแขนไปด้านหน้าค่ะ เอาไว้สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยืดตัวกลับขึ้นมาช้าๆนะคะ ไหวกันไหมเอ่ยทันกันไหมเอ่ย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกให้ยาวนะคะโก่งหลังเก็บคางชิดอกนะคะเอามือจับที่หัวเข่านะคะคลาย คลายหลังที่เราแอนไปเมื่อกี้เนาะค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับท่าแพลงค่ะอย่าก้าวขวาไปด้านหน้าระหว่างมือค่ะตั้งชันเข่าซ้ายเอาไว้นะคะ เดี๋ยวย่อลง ดิ่งสะโพกลงกลางๆตรงๆขออนุญาตหันหลังให้นะคะเปิดหัวไหล่ หัวเข่าไปทางด้านขวาแล้วยืดลำตัวขึ้นโน้มตัวไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆหายใจออกให้ยาว อีกแล้วอ้อมแขน อ้อมแขนขวาไปด้านหลังนะคะวางไว้ที่สะโพก ขวานะคะและอ้อมแขนซ้ายไปจับกับ แขนขวาที่ด้านหลังนะคะค้างไว้สามยืดลำตัวขึ้นมองขึ้นหาเพดานสาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะยกสะโพกขึ้น เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวหันหน้าให้ดูอีกอะ เมื่อกี้เราให้ดูแขนด้านหลังแล้วเนาะทีนี้เราเหยียดขา เหยียดขาขวาไป ด้านข้างนะคะเราตั้งชัน หัวเข่าซ้ายขึ้นนะคะ เดินมือทั้งสองข้างเลยไว้ด้านหน้าค่ะโยงมือไว้นะคะหายใจเข้าหายใจออกเอาข้อศอก เอา หัวไหล่ซ้ายอ้อมหัวเข่าซ้ายไปนะคะแล้วเอามือวางไว้ด้านหลังนะคะเดี๋ยวอ้อมแขนขวาไปจับ แขนซ้ายด้านหลังนะคะ ยืดลำตัวขึ้น หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว มองข้ามผ่านหัวไหล่ซ้ายไปนะคะสาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา หันเท้าทั้งสองข้างออกไปด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะก้มพับตัวอีกครั้งนึงนะคะ ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยไว้ด้านหน้า เงยหน้าขึ้นหายใจเข้า หายใจออกพับลำตัว ค่อยๆเดินมือไป ใต้ หัวเข่านะคะ ถ้าใครไหวนะคะหันฝ่ามือเข้าหาลำตัวแล้วดันแล้วเดินมือ เลย สะโพกไปนะคะศีรษะจะค่อยๆ เข้าหาพื้นได้เพิ่มมากขึ้นนะคะค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ไปเรื่อยเลยลูกช่วยมือไปได้ ไว้ด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าหายใจออกพับตัวลงไปใครไหวเอามือจับที่ข้อเท้าเอาไว้ค่ะ เก็บก้นกบม้วนเข้าไป กางแขนออก เยอะๆแล้วกางศอกออกเยอะๆหายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว จากนั้นค่อยๆคลายมือทั้งสองข้างโยงมือออกยืดลำตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆไต่มือไปทางซ้ายปรับ เท้าซ้ายแล้วถอยเท้าซ้ายกลับไป หาเท้าขวาเป็น downward facing dog กดหัวไหล่ห่างหู ขยับขาซ้ายขาขวาขึ้นลง จากนั้นหายใจเข้ายก T-leg dog ยกขาขวาขึ้น หายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว ค่อยๆงอเข่าขวา เปิดไปทางด้านซ้ายตามองข้างไหล่ซ้าย มองไปที่ปลายเท้าขวาค่ะ เปิดสะโพกขึ้น สาม สองหนึ่ง ใครไหวค่อยๆวางขาขวาลงค่ะแล้วเปิดอก ยกสะโพกขึ้นส่งแขนไปด้านหลัง หายใจเข้าค่อยๆลดตัวกลับลงมาสู่ T-leg dog ค่ะ หายใจออกวางขาขวาลงค่ะเปลี่ยนข้างหนึ่งค่ะไปทำข้างซ้ายนะคะ ส่งขาซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกให้ยาว T-leg dog ยกขาซ้ายขึ้นหาเพดานค้างไว้สาม สอง หนึ่ง จากนั้นบิดลำตัวจิกปลายเท้า ขวาขึ้น เปิดปลายเท้าซ้ายขึ้นไปหาส้นเท้าขวาแล้วมองไปที่ส้นเท้า ซ้ายค่ะ สาม สองหนึ่งแล้ววางเท้าซ้ายลงส่งสะโพกขึ้นแล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานสาม สอง หนึ่งหายใจเข้าค่อยๆยกขาซ้ายกลับขึ้นมาเป็น T-leg dog หายใจออกลดขาซ้ายลงคู่ ขวาเป็น downward facing dog ค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออกให้ยาว กดหัวไหล่หางหูนะคะ จากนั้นจิกปลายเท้ายกส้นเท้าขึ้น หายใจออกวาง นั่ง พักส้นเท้า ฝึกท่าชายโพสค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น ตั้งเท้าขวาไปหานิ้วก้อยมือซ้ายค่ะ แล้วคว่ำสะโพกซ้ายลงค่ะ กดสะโพกขวาลง ให้ติดพื้นค่ะหายใจออกค่อยๆไต่มือไปด้านหน้าแล้วพับตัวลงช้าๆค่ะ วางหน้าอกลงค่ะวางหน้าผากลงพื้นได้วางค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าพยุงตัวลุกกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ใครไปต่อไหวนะคะ เปิดตัวมาทางด้านซ้ายค่ะแล้วพับขาซ้ายขึ้นค่ะ เอามือซ้ายและศอกซ้าย ดึงปลายเท้าซ้ายเข้ามาหาสะโพกเปิดอกและยืดไปหายืดไปด้านหน้าค่ะ สาม สอง หนึ่งใครไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ option option หนึ่งเนาะถ้า option สองนะคะอ้อมมือซ้ายและมือขวาไปจับที่ข้อเท้านะคะแล้วค่อยๆเตะ ปลายเท้า ลงหาพื้นค่ะ หาจุดโฟกัสนะคะตามองไปที่จุดจุดเดียวค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วางค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้ายและ ก้าวเท้าซ้ายมา ขนานกับพื้นให้ปลายเท้าซ้ายอยู่ ตรงปลายนิ้วก้อย มือขวานะคะแล้วคว่ำสะโพก ขวาลง หายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ วางหน้าอกลงวางหน้าผากลงค่ะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆโยงมือโยกลงตัวขึ้นค่ะ แล้วส่งขาขวาขึ้นหาเพดานแล้วเอาศอกขวา ขับ ศอกเปิดอกซ้ายขึ้น ตามองตรงไปด้านหน้าค่ะค้างไว้สาม สอง หนึ่งถ้าใครไปต่อไหวนะคะ เอา มือซ้ายและมือขวาไปจับที่ข้อเท้าซ้ายค่ะแล้วเตะปลายเท้าซ้ายออกไปด้านหลังค่ะเปิดหัวไหล่ไปด้วยในตัวนะคะทางทางไว้สาม สอง หนึ่ง เสร็จค่ะ วาง แขนวางขาลงค่ะ แล้วกลับไปที่
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ